หน้านี่บ้างสิไป เรามือวัดจันทร์ให้กลับมานี่
เอาบัตรประชาชนไปยื่นเลยจ้ะ
เออ มือวัดจันทร์ให้กลับมานี่เด้อ
คนพาไปบอ
โอ้ผมขี่สามล้อมาแม่
เออนั่นละโอ้ยพ่อไงเจ้า
ก่อนหน้านี้เลาเอาบัตรให้ผู้ใดกดให้เลาบ่
ตาบ่รู้
มันมีคนใส่หมวกกันน็อกผู้หญิง
ผมสิอธิบายสู่ฟัง คือใบนี้นี่วันจันทร์นี่ให้ตา ถือใบนี้นี่ ไปหาธนาคารบ่ซั้นก็ไปหาผู้ยามผู้เพิ่นอันนั้นบอกว่าผมมาขอเทปกล้องวงจรปิด ช่วงเวลาบ่าย 2ฮอดบ่าย 2:40เด้อให้เขาเปิด กล้องวงจรปิดแล้วก็เบิ่งนำเขาหั้นจำได้ปั๊บก็บอกว่าผู้นี้ล่ะเขาก็สิได้เอาเทปนี้มา บ่ซั้นก็ขอเทปจากเขาเนี่ยเอามาหาตำรวจอีกเทื่อหนึ่ง มีโทรศัพท์บ่
บ่มี
ผมสิติดต่อตาจั่งใดบัดทีนี้เอ้า จำเบอร์โทรศัพท์ลูกบ่ได้
บ่
มีกระดาษบ่จดเอาเบอร์ผม ท่าเบิดปีว่าติเงินอันนี้ ขายดีบ่ของบัดทีนี้ตา
บ่ก็ได้ก็พอเฮ็ดเล่นนำบ้านบ่มีเวียกอิหยังนั่นแหละ
ขาย ขายตลาดใดตาขายตลาดใด
ขายอยู่นำบ้านนั่นล่ะ
อ๋อ ไข่ ไก่
บ่มี
ตาก็บ่มี
เขียนใส่นี่โลดมีบ่
โอ้เดี๋ยวผมย่างขึ้นไปยืมร้อยเวรเพิ่นก็ได้
เขียนใส่นี่โลด
อ่าโอเคโอเค
เรื่องราวตีนะครับ
จริงๆบอก จริงๆก็คือ เงินตัวเองจะเข้าบัญชี
เพราะว่า
ก็จะมีเงินประกันรายได้กับเงินไร่ละพัน
สิทธิ์เรา
พอไปถอนแก ไม่เคยถอน ATM ด้วยตัวเองส่วนมากจะให้แล้วก็หันกลับมาบอกว่าพ่อเงินเจ้าบ่มีเด้อมีเงินอยู่25กรณีที่ไม่มีการปรับ อัปเดตสมุด ภายใน1ปีตลาดภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานสินะครับ
คือประกันรายได้แล้ว
นี่แหละ12ถึง18งวดที่6ถึงจะตั้งแต่ เดือนตุลามาจนถึงวันที่11พฤศจิกายนนะบ่แม่นว่าไทบ้านไปขายนำตลาดเราได้ต่ำกว่า 15,000 เนี่ยเขาเอากินขายได้ตันละ 11,982 บาท
ระบบจำได้เนาะ ลูกค้าเป็นหมื่นๆคนยังจำได้หมดเลย
หมอพอดี
เพราะว่าบ้านอยู่เดียวกัน
ใส่ดีไลท์ก็จะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เนื่องจากว่าลูกค้าไม่มีการถอนเงินด้วยตัวเองก็เลยฝากวานคนที่ใช้บริการอยู่ด้านหน้าเพื่อให้ช่วยถอนเงินให้ ทีนี้คนที่ถอนเงินน่ะก็เลย กดดูในบัญชีว่าจะถอนแต่ว่าเงินในบัญชีไม่มีมีแค่25 บาท ก็เลยหันกลับมาบอกกับ คุณลุงสุบรรณนี่บอกว่าพ่อเงินของพ่อไม่มีนะมีแค่25 บาท แต่แกก็ด้วยความมั่นใจว่าเงินของแกต้องเข้า พอผู้หญิงคนนั้นเขาออกไปแกก็เลยเอาสมุดไปปรับ สมุดที่ตู้ปรับสมุด พอตู้ปรับปั๊บเนี่ยในรายการของบัญชีเงินฝากธนาคารกรณีที่ ไม่มีการปรับสมุดภายใน1ปีน่ะมันก็จะเกิดรายการรวมว่า ในช่วง1ปีที่ผ่านมามีการฝากเงิน จำนวนเท่าไหร่จะมารวมเป็นยอดเดียวกัน มีการถอนเงินออกจากบัญชีจำนวนเท่าไหร่มารวมไว้ที่ยอดเดียวกันณวันที่ปรับสมุดคือวันที่26พฤศจิกาครับ ทีนี้พอรวมออกมาแกปรับแกเห็นยอดว่า มีการฝากเงินเข้า 7,200 บาท61 สตางค์แล้วมียอดถอนออก 10,750 บาท แกก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีการถอนเงินออกหรือว่าเป็นการโอนไปบัญชีอื่นแกก็เลยสอบถามจากคนแถวๆนั้นที่ ไปใช้บริการในการถอนเงิน ATM อ่ะ ชาวบ้านเขาก็บอกเขาก็เข้าใจเหมือนกับแกว่ามีการถอนเงินไปเมื่อกี้แล้วรปภ.ของธ.ก.ส.ที่อยู่ตรงนั้นก็บอกว่ามีการถอนไปเมื่อกี้วันที่26เนี่ย 10,750 บาท ก็เลยแนะนำแกว่าให้ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน นะครับแต่นี้ถ้าเกิดว่าคนที่ เคยถอนเงิน ATM จะรู้ว่าการถอนเงิน ATM น่ะจะไม่มีเศษ50 บาทแน่นอนมันต้องเป็นหลักร้อยอยู่แล้วนะครับ ชาวบ้านก็เลยอยู่แถวนั้นก็เลยแนะนำให้ไปแจ้งความ ไว้เป็นหลักฐานก็เลยเป็นที่ไปที่มาด้วยความเข้าใจผิดไม่ถูกต้องจริงๆก็คือเงินของแกยังไม่เข้า เงินประกันรายได้ก็ยังไม่เข้า เพราะว่าแกแจ้งขึ้นทะเบียนอ่ะปลูกข้าวเหนียว3 ไร่ 2 งานเศษ แล้วแจ้งเวลาเก็บเกี่ยวคือวันที่15พฤศจิกา ทีนี้ณวันที่15พฤศจิกาน่ะแก ส่วนต่างของโครงการประกันรายได้เนื่องจากว่าราคาขายมันจะสูงกว่า ราคาที่กำหนดไว้ก็เลยจะไม่ได้เงินส่วนต่างไม่ได้เงินประกันรายได้ ส่วนเงินไร่ละพันน่ะก็ยังไม่ได้ยังไม่เข้า ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องการเข้าใจผิด
ก็เลย ใช่ครับเป็นการเข้าใจผิด
เข้าใจคลาดเคลื่อน
ครับเข้าใจคลาดเคลื่อนก็เลยเป็นที่ไปที่มาของเรื่องนี้เมื่อเช้าผมก็เลยพิมพ์ statement ออกมาว่า มีการรายการฝากเงินมีอะไรบ้างก็จะมีแต่เงินผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็จะเดือนละ600 600 600แล้วมีบางเดือนที่รัฐบาลเพิ่มให้เป็น700ก็มี ก็จะรวมยอดแล้ว10กว่าครั้งเป็นเงิน 7,200 บาทกับดอกเบี้ยอีก2ครั้ง61 สตางค์
รู้สึกว่าตอนนี้ตาสบันแกเข้าใจแล้วนะครับ
เข้าใจแล้วครับ
ครับ
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับเดลินิวส์ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website dailynews.co.th